ครับวันนี้มาพบกับหัวข้อใหม่นะครับ เป็นหัวข้อของเดือนสิงหาคมเช่นเคยนะครับ เนื้อหาตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำตัวเนื้อหาสาธิตใหม่ หรือว่า Content Demo นะครับที่อยู่บน DCOTA นะครับ DCOTA ตัวนี้ก็คือเป็น ไฟล์คอนเทนต์ที่ทาง Apple เนี่ย stream ลงกับเครื่อง demo ทั้งประเทศนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลยไม่ว่าเราจะเข้าที่หน้าร้านที่เป็น ตัวแทนจำหน่ายสินค้า Apple หรือว่าตัวแทนจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทั่วไปนะครับ อย่าง Studio เซเว่น แล้วก็ Banana พวกนี้ก็จะได้คอนเทนต์แบบเดียวกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยที่เป็นคอนเทนต์ใหม่ของเดือนสิงหาคมนะครับ ก็จะเป็นการชูโรงเกี่ยวกับตัว iWork แล้วก็ iMovie นะครับ ตัวแอป Pages Number แล้วก็ Keynote เนี่ยได้รับการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดหนึ่ง แล้วนะครับ แล้วก็ตัว iMovie เนี่ยเป็นเวอร์ชัน สาม นะครับ ทำให้การแชร์เรื่องราวเนี่ยง่ายกว่าเดิมนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยมอบแรงบันดาลใจให้กับลูกค้านะครับ ในโปรเจกต์ที่เต็มไปด้วยเทมเพลตและก็ตัว Storyboard นะครับ ที่เห็นอยู่ในภาพตัวอย่างนี้ เทมเพลตเนี่ยก็จะช่วยให้ เกิดไอเดียสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้ตัว iMovie นะครับ เวลาที่เราเลือก การทำคลิปวิดีโอจากตัวเทมเพลตเนี่ย มันก็จะเกิดแนวคิดที่ทำให้ลูกค้าเกิดความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับที่ Demo ชูโรงก็คือเป็นเกี่ยวกับ Apple Arcade นะครับ ก็คือเป็นเกมที่อยู่ใน Apple Arcade แล้วก็สามารถใช้เพื่อแสดงให้เห็นจอภาพที่สวยงาม แล้วก็ประสิทธิภาพอันทรงพลังของตัว iPhone หรือ iPad ด้วยนะครับ เพราะชิปต่างๆก็ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาในอุปกรณ์รุ่นใหม่รุ่นล่าสุดทุกรุ่นนะครับ ตัวเกมที่แนะนำก็หลักๆก็จะเป็น Angry Birds นะครับ เป็นเวอร์ชัน Reloaded นะครับ Reloaded เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ปรับปรุงภาพแล้วก็ความสวยงามมาให้เหมาะกับตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวละครใหม่ๆด้วย ตัวที่สองเป็น MasterChef Let's Cook นะครับ ตัวนี้เป็นเกมเกี่ยวกับการแข่งทำอาหารนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่อิงมาจากตัว MasterChef ที่เป็นคนจริงๆนะครับ ส่วนตัวถัดไปก็คือเป็น Simon Cat Story Time นะครับ เป็นการเป็นเกมแนว Puzzle นะครับ ก็ไขปริศนาเป็นแบบ match ก็คือเรียงตัว Puzzle เนี่ยให้ครบ สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ หรือมากกว่า ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบรรพบุรุษที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในสวนนะครับ พวกดอกไม้ พวกผีเสื้อพวกนี้ ถัดไปก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำงานนะครับ ลูกค้าที่มองหาตัว solution ที่จะให้ทำงานง่ายขึ้นเนี่ย ก็ให้พวกเราเนี่ยแชร์แอปเหล่านี้ให้พวกเขานะครับ อย่างตัว Tiimo นะครับ เป็นแอปวางตารางนะครับชีวิตประจำวันก็จะเห็นว่า แอปเนี่ยมันจะแสดงการ เป็นแสดงตารางที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยจัดการชีวิตทำตามกำหนดเวลาประจำวัน แล้วก็กำหนดเป้าหมายส่วนบุคคลได้ด้วยนะครับ อ่า ส่วนอีกแอปหนึ่งก็คือเป็นแอป Sketch นะครับ ตัวนี้เนี่ยแอปเนี่ยก็จะมอบความสมดุลระหว่างพลังแล้วก็การควบคุมที่เหมาะสม แล้วก็สามารถบันทึกความคิดแล้วก็ไอเดียได้อย่างง่ายดายนะครับ ตัวถัดมา ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอปสำหรับธุรกิจนะครับสำหรับโซลูชันที่สูงขึ้นสำหรับ ธุรกิจขนาดเล็ก อย่าง AppBox หรือ Content Cloud เนี่ยก็คือติดตั้ง Content Cloud ไว้ในเครื่องนะครับ สามารถถ่ายภาพสแกนเข้าถึง แล้วก็สร้างแก้ไขจดโน้ตแชร์โปรเจกต์ไฟล์แล้วก็เอกสารได้อย่างราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้งานระบบ Cloud ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใช้ Cloud เดียวกับตัว iCloud ของ Apple หรือเปล่านะครับ ในการเก็บเนื้อที่ไฟล์ หรือว่าเขาอาจจะมีบริการ Cloud ของเขาเองด้วยก็ได้นะครับ ส่วนถัดมาก็คือเป็นเกี่ยวกับ Invoice Generator นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการออกแบบใบแจ้งหนี้ที่มีคุณสมบัติให้ใช้มากมายนะครับ เพื่อช่วยให้ฟรีแลนซ์เนี่ย เป็นเจ้าของธุรกิจที่มีความรัดกุมมากขึ้นนะครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับตัว Invoice ตัวนี้เนี่ย Invoice Generator นะครับ อ่าสุดท้าย trick trick and tip ที่ทาง Apple แนะนำเนี่ยก็คือโหมดภาพยนตร์ของตัว iPhone สิบสาม ขึ้นไปนะครับ เวลาที่เราเปิดกล้องบน iPhone สิบสาม แล้วก็ iPhone สิบสาม Pro เนี่ย ระบบเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดภาพยนตร์โดยอัตโนมัตินะครับทำให้เราเนี่ยสาธิตคุณสมบัตินี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมชูโรงนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เวลาที่ลูกค้ามาเห็นตัว สิบสาม หรือ สิบสาม Pro เนี่ย ก็จะไม่เห็นความแตกต่างระหว่างผู้ใช้ที่ใช้ iPhone สิบสอง แล้วก็ สิบสอง Pro เลยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ